สวัสดีจ้าพี่น้อง เอาภาพวิวฤดูใบไม้เหลือง เดือนของพฤศจิกายน พศสองพันยี่สิบสามเนาะพี่น้องเนาะ อากาศก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง อากาศเย็น ประมาณสักห้าองศา บ่ติดลบพี่น้อง แต่ว่าก็ประมาณห้าองศา วิวภาพช่วงฤดูนี้เดือนนี้ก็สิออกมาประมาณแบบนี้ล่ะจ้ะ ต้นไม้ก็เหลือง ใบไม้ก็เหลือง ภูเขาก็หม่นหม่นมัวมัว หิมะก็เริ่มลงมาเต็มพี่น้องฝั่งทางพู้น หิมะ ภูเขาจอดกัน หิมะเทิงภูเขาสูงสูงก็เริ่มหล่นลงมาหลายหลายพี่น้อง หม้องนี้ก็คือภาพวิวชะเดาปาร์คเนาะพี่น้องเนาะ
อือฮึ อือฮึ
อยู่ใน
Oh,
เขตบริเวณเมือง
gemacht.
thun ของประเทศ switzerland เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งสิซูมให้เบิ่งหิมะพี่น้อง เบิ่งยามใดก็บ่เบื่อพี่น้องภาพนี้วิวนี่ เป็นภาพที่งามมากค่ะ สาวกาฬสินธุ์เบิ่งยามใดเห็นยามใดนี่โอ้มัก มักแรงจ้ะ ธรรมชาติสุดสุดงามสุดสุดสวยสุดสุด นักท่องเที่ยวก็นิยมมาอยู่เดะพี่น้องถ้ามาเมือง thun เขาเจ้าก็สิมาจุดนี้มุมนี้มาชมภูเขาชมภาพวิว
Hm, enough. So.
อันนี้ก็คือช่วงฤดูเดือน
Mm.
พฤศจิกายนเนาะใบไม้โรย หม้องนี้ก็เป็นหอคอยค่ะพี่น้องมีหม้องนั่ง
So enough.
เป็นหอคอย
Ente
ทางเรือเข้าเรือออก
เป็ดลอยน้ำ
เป็ดน้อยลอยน้ำลองแลงลองแลง
So enough.
<laughs> เป็ดใหญ่บ่แม่นเป็ดน้อย
Step.
ก็สิประมาณนี้พี่น้อง ฝั่งทางนี้ก็คือกันค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ภูเขาสต็อกฮอล์มค่ะพี่น้อง ภูเขาสต็อกฮอล์ม อากาศแบบนี้เบิดมื้อเบิดวันพี่น้อง เบิดเดือนพู้นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือปราสาทค่ะพี่น้อง ปราสาทชะเดาพาร์คเนาะ งามบ่จ้า ฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์ด้วยจ้า